สวัสดีครับกับพบกับผม BUZ นะวันนี้ผมก็จะมาเล่น Arena ครับผมในระดับ 4,300 นะแน่นอนว่าผมมันโดนตบเป็นขี้เลยนะแน่นอนว่าผมยังไม่มีโรซี่ 42แน่นอนว่าวันนี้ผมไปปั้นมาแล้ว 42 แล้วแค่บวก6นะไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมแล้วผมจะเอาเลเจรี่เป็นตัวเคาน์เตอร์เลยอย่างคือเจรี่ผมนี่มันค่อนข้างที่จะบอบบางนะเพราะว่าใส่
ความวุ่นวายและ
โตโต้กับเลือดนะ
สูญ
ถ้าเกิดว่าใส่เลือดมันจะอึดนะแล้วก็บล็อกเลือดกับบล็อกกับผมเลยใส่แค่นี้ไปก่อนของไม่เอาให้ก่อนเพราะตอนนี้แบบมีจำกัดนะก็ลุยเลยว่ามันจะดีแค่ไหนนะลุย
คงลำบาก
โอ้
แย่เลยนะคะ
คนเกาหลี เอ้า อะไรเนี่ย
รับนะคะ รับนะคะ
นี่คืออะไรเนี่ย
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
งงกับเขา
การที่ผู้มีปัญญาได้ครอบครองชัยชนะ ลิขิตแห่งธรรมชาติ
อะไรของเขาเนี่ย
แสงแห่งสวงสวรรค์เอ๋ยจงเป็นคบอย่างต้น
มันยังไม่ตายเลยเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเขาอึดจังเลยอะ เดี๋ยว damage ผมน้อยเนี่ย
ขอความสงบสุขแห่งท้องนภา ข้าขอภาวนาให้แก่ดวงวิญญาณที่น่าสงสาร
ตรงนะ ตอนนี้ขอไม่นับแล้วกัน ไม่นับตอนนี้ไม่นับนะ ขอเรื่องใหม่แล้วกัน5เกมขั้นต่ำนะ
ขอความสงบสุขแห่งท้องนภา
ไว้ก่อนได้เปรียบหนึ่ง
รับนะคะ
เดี๋ยวเปิด skill รี่
จะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
คือ skill เปิดแล้วรูรี่คือแบบมันมีโอกาสประมาณ 90% ในการยกโล่นะ
ใต้ดวงตะวันอันแดงฉาน
พีเจรีเคาน์เตอร์ ให้นอน 100%
ขอความสงบสุขแห่งท้องนภา
เลือดไม่ไหลหรอก
ระเบียบจงหวนคืนสู่โลกอันวุ่นวายอีกครั้ง
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
ข้าจะเมตตาเพียงเท่าใด
คือพยาเป็น3เป้าหมดเลยยกเว้น skill มิดเวกนะ
ความอาถรรพ์ของข้าจะพลิกผืนท้องนภา
รับนะคะ
แล้ว
การที่ผู้มีปัญญาได้ครอบ
พางหายตอนนี้แย่ละแย่จริง
ลิขิตแห่งธรรมชาติ
คือลิขิตแห่งธรรมชาติ เลือดไม่ไหลหรอกยังก็ไม่ไหล ตีลูรี่ไงก็ไม่ไหลหรอก งำ เฮ้ย มีเลี้ยงเลือดเนี่ยเลี้ยงเลือดโอเคมีเลือดอยู่ไม่เป็นไร งั้นตาเราบ้างล่ะ ไปเลย วูบ
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
ล้างโอ้โหแย่ทำลายวุฒิเนี่ยนะเดี๋ยวใช่เหรอโรซี่ ผิด skill เดี๋ยวแย่แล้ว ถึงเป็นแรงก็จริงแต่
ในนามของเทพธิดา
ถึงมีการห้าเป้าเหอะ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็แย่นะเว้ยเอื้อ
เทพธิดา
โอ้ แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่จริงอันนี้
เพื่อชัยชนะทะลวงให้สิ้นหอกแห่งเปลวเพลิง ความหวังจะงอกงามแม้ในยามเจ็บปวดและยามสิ้นหวัง
สะท้อน
ขอให้ความสิ้นหวัง แปรเปลี่ยน
จริงๆถ้าโรซี่ออก skill ล่างนะมันจะขจัด buff ทุกอย่างไปเลยฟื้นฟูเลือดด้วย
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงรับรองชั่วนิรันดร์
จริงๆนะผมเอาลูกไฟผิดด้วย ไอ้ขั้นสี่ที่มันนะที่มันเอาไว้ลดเอาลดการโจมตีทั้งหมดอะเป็นเปอร์เซ็นต์นะ หรือเปล่านะมันตรงนี้มันขั้นสี่ที่มันเอาไว้ลดค่าเสียหายกายภาพ เวทกับสมดุลนะผมไปอัพสมดุล อัพผิดอัพเต็มซะด้วย ผมต้องเก็บโทปามารีตอนเนี้ยคือมันผมจะให้มันตีเวทตีไฟเบาลงตีเวทด้วย
ขอความสงบสุขแห่งท้องนภา
อะไรตัวอะไรอยู่ข้างหลังนะ โอ้ตัวใหญ่อยู่ข้างหลัง
ปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
เอายกไหมยกเอาไม่ยกเอาสวยได้อย่างงี้
เปลวเพลิงที่ไม่ดับ จงรับรองชั่วนิรันดร์ ด้วยพลังแห่งสันติ ทะลวงให้สิ้นหอกแห่งเปลวเพลิง ข้าจะเมตตาเพียงครั้ง หายไปซะ
คือเฟยาเนี่ยถ้าเจเขาน่าจะเอา skill โอ้โห
แสงแห่งสวงสวรรค์จงเป็นคมดาบต้น
ผมกันได้ครั้งนึงตอนนี้แล้วแถวหลังก็กันได้ครั้งนึงตอนนี้
รับนะคะ
เจลิฟต้องทำให้อย่างตอนนี้
บัญชาเทพธิดาแห่ง
ใน skill นี้น่าจะเอาใช้แบบตอนติดสถานะเละๆนะโรซี่ติดสถานะตาบอดเงี้ย คือ work เลย
ด้วยปณิธานของฉัน
เพิ่ม cooldown ก็ไม่ได้เพราะเพิ่ม cooldown อะไรก็ไม่ได้เพราะ skill รูดี้มันกันทุกอย่าง พายผม 44 ตอนนี้
ขอให้ความผิดหวัง
มีเดีย
แปลเป็นความหวัง
8 ไม่ดิ48
ขอความสงบสุขแห่งท้องนภา
ทุกคนรวมตัวพวกเราคือ Seven Knights
จิตอาฆาตแห่งอเวจีจงสยบใต้คมดาบ
เอออย่างนี้ใช้เลยเพราะว่า ดีมันได้ผลมัน <laughs> ตาบอด
สวรรค์ แสงแห่งสวรรค์จงเป็นของอยากต้นไม้
เจอเหยื่อแล้วข้าจะขย้ำให้เป็นชิ้นๆเลย
จริงๆดูที่ผมอะ ก็คือใส่ไฟเผามันไม่ work การไฟเผาไม่ work ผมเลยแบบกันเลือดไหลดีกว่า
และ
เพราะเลือดไหลมันน่าจะ โดนยากโดนง่ายกว่านะโดนง่ายกว่า
ของ
ไฟเผาของไฟนะ คือเลือดไหลของไอ้พวกลิปโป้ฟิลิวอย่างเงี้ยเจ็บนะ ตาบอดตาบอดต้องตาบอดไป คือถ้าคนอื่นมีโรซี่44ไม่รู้จะโหดขนาดไหนนี่42นะผมแบบเปิดได้แค่ 4,000 อะ42ไม่รู้คุ้มมันนะ ที่เสียไปเนี่ย น่าใส่แหวนที่สถานะมันนะ
ทุกคนรวมตัวพวกเราคือ Seven Knights พวกศัตรูที่ขวางทาง
คือต้นเกมอะถ้าลูดี้ใครยกโล่ก่อนคือแบบคือเสียเปรียบนะบอกก่อน คือ
แผนการล้มเหลว
ล้างหน่อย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  โอเคนั่นแหละ จะเร่ง turn นะ ตาที่2ชนะ
ข้าขอภาวนา
เกมกี้เกือบว่าหงายเกมนี้ก็ถือว่าโอเค
ข้าจะส่งเจ้าไปสู่บนสวรรค์
วันนี้วันพฤหัสแล้วที่ผมอัดเนี่ยวันพฤหัสนะ
ข้าจะส่งเจ้าไปสู่บนสวรรค์
แค่นี้แหละจิ๊บจิ๊บ
ซาบอดี อีก3เกมมาดูกันโอ้ทีมกันเดสเนี่ย
แห่งท้องนภาด้วยพลังแห่งศักดิ์สิทธิ์
เปดิดัสเผื่อเจอเดสอะไรอย่างงี้สินะ
จะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
ไม่รู้ฝั่งตรงข้ามมีดูดีไหมน่าจะมีดิ เนี่ยคือดูดีมันลด turn ด้วย คือผมต้องตีเขา2ทีเขาต้องตีผมแค่ทีนึงผมก็หมดละแต่ต้องตี5เป้าไม่ก็แล้วดีนะ
เมตตาเพียงเท่านั้น
อีกแล้วไอ้ตัวนี้ อุตส่าห์ไปใส่จุดอ่อนให้มันออกประจำเลย อุ้ยโอ้โหเจ็บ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 
ข้าจะขย้ำให้เป็นชิ้นๆเลย
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ขอความสงบสุขแห่งท้องนภา
การที่ผู้มีปัญญาได้ครอบครองชัยชนะ
โอเคเขาหมดแล้วผมหมดก่อนผมน่าจะโดนก่อนอยู่ที่ว่าจะโดน skill แรงไหม โอ้อันนี้ไม่มีการแช่แข็งหวังมันจะไม่โดนหมดนะโดนหมดคือมีเรื่องบอกเลย โอเคเหลือเศษ ออกสตื่นมาก็ด้วยได้อยู่ เอา skill เวกมาก่อน มาเขาก็หมดเหมือนกัน
ต่อไป
มา อยู่ที่ว่าจังหวะใครดีวะตอนเนี้ย ตาบอดไหม โอเคไปริวมาเลยขอให้โดนเป็นบางตัวพออย่าโดนหมดตัวเท่านั้นแหละ เอาไม่โดนเลยโอเคเงียบ
ขอความสงบสุขแห่งท้องนภา ตามบัญชาเทพธิดา
ฟื้นฟูโอเค
ทางพวกเขาให้พ้นจากสิ่งชั่ว
skill 2ของ skill แรก skill 2ละ skill นี้ของ คนนี้ก็ตาบอด แต่โดนอุ้ยโดนแต่ไม่แรง ผมแช่แข็งหมดเลยเหรอ อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ
ความหวังจะงอกงามแม้ในยามเจ็บ
ถึงอยู่แถวหน้าแต่ถ้า skill นี้ มันติด critical มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ขอความสงบสุขแห่งท้องนภา ล้มเหลวเหรอ
ผมใส่เป็นประดับตอบโต้นะบวก3โอ้โห แต่แค่นี้ก็เจ็บได้นะบอกก่อน
นะคะ
โรซี่
พวกศัตรูที่ขวาง
skill เอาไว้ของลูดี้เหมือนจะเป็น skill fix damage นะ อีกแล้ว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 เจ๊กษัตริย์แห่งชาติ <laughs> อุ้ย ไม่มีการแช่แข็งนี่มันลำบากจริง
ในที่สุดข้าก็จำได้
เขาเอามากันเดนนะแต่ผมไม่มีตัวเดนสักตัว
ฉันจะปกป้องด้วย
ฮีน ตอนนี้ผมมีตัวฮิว น่าจะประมาณ3ตัวเลยนะแล้วก็มีตัวขจัด buff 2ตัวนะ
จะกำจัดให้สิ้นซาก
ขอความสงบสุขแห่งท้องนภา
ใครจะออกดูดี้ออกก็จบแล้ว
เหล่าผู้ล่วงลับแห่งนรกภูมิข้าจะนำทางเจ้าไปสู่อเวจีเอง
อุ้ย
จงเผยตัวออกมา
ตายแล้วโอเคเรียบร้อย เลือดเยอะแค่ไหนก็ตายบอกเลย แต่ไม่ใช่สำหรับดูดี
ข้าขอภาวนาให้แก่ดวงวิญญาณที่น่าสงสาร
จะส่งเจ้าไปสู่บนสวรรค์จะส่งเจ้า
ความวุ่นวายและสิ้นสูญจงแปรเปลี่ยน
มันก็ประมาณนี้นะ
ด้วยพลังแห่งศักดิ์สิทธิ์
ผมไม่ได้มากี่เกมนะเกมที่4เกมที่4ดูกัน
ฉันจะปกป้อง
เกมเมื่อกี้หลุดอีกแล้ว
ของฉัน
มิสเตอร์อาร์เมอร์ด้วย
ฉันจะปกป้องด้วย
คือทุกในระดับเนี้ยถ้าผมเจอลูดี้ของไม่สุดอะคือผมแบบ one turn kill ได้หมดเลยนะ ของกลางๆอย่างเงี้ยผม one turn kill ได้
สายตากับความหวาด
ผมรู้สึกว่าตัวที่เป็นน่าจะเป็นตัวสำคัญสำหรับผมนะคงจะเป็นไอเศษเนี่ยทุก skill ยกเว้น skill เอ้ยไม่ทุก skill เด็ด skill awake ของมันผมยกเว้นนะคือ skill awake โหด มัน work
จงกลายเป็น
เคาน์เตอร์
ขอความสงบสุขแห่งท้องนภา จิตอาฆาตแห่งอเวจีจงสยบใต้คมดาบแห่งแสงจันทร์นี้ แสงแห่งสว่างจงเป็นคมดาบต้น ข้าจะเมตตาเพียงเท่าใด หายไปซะ ได้เวลาปิดฉาก
หาเป้าไหวไหม ทันที damage โอ้โหแต่ติดรัวเลย
การที่ผู้มีปัญญา
เศษพอแล้ว
ชัยชนะ
โอ้โหเศษพาทีมพังหมดตอนนี้
ลิขิตแห่งธรรมชาติ พวกศัตรูที่ขวางทาง ฉันจะกำจัดให้สิ้นซาก
ตามบัญชาเทพ
โอเคฮีนเลยก่อนจะตายฮีน
ทุกคนรวมตัวพวกเราคือ Seven Knights
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไม่เคาน์เตอร์อีกเวนเลย
จงเป็นคมดาบต้น
ล้มเหลว
ขอให้ความสิ้นหวัง
เจเจลีมันไม่ควรจะยืนหลังนะคือต่อให้มันแรงก็ตามนะ
ขอความสงบสุขแห่งท้องนภา ขอให้ความสิ้นหวัง
ตัวแทบปลุกพลังฝั่งตกพลังออกไปให้หมด หลายคู่
ที่ไม่ดับมอด จงรับรองชั่วนิรันดร์
ต้องติดสถานะบอกก่อน มันติดแหงนะเฮ้ย
แห่งเปลวเพลิง เหล่าผู้ล่วงลับ
ติดต้องติดให้ได้
ข้าจะนำทางเจ้าไปสู่อเวจีเอง ในนามแห่งแอสเนีย ทะลวงให้สิ้นหอกแห่งเปลวเพลิง
แย่ละ
พวกศัตรูที่ขวางทางจะกำจัดให้สิ้นซาก
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
โหสีเวงมาทุกคนเลย จบแล้วจบแล้วจบแล้วครับ
คนรวมตัวพวกเราคือ
ถ้า เสกใช้ skill ไปเลยจะได้ยกโล่
อย่าคิดขวางทางฉันคน ฉันขอโทษ
เอาชิบหายแล้ว ต้องพึ่ง เฟยากับ โรซี่นั้นตอนนี้
หอกแห่งเปลวเพลิง
เสียตายไปเสียตายไป
หอกแห่งเปลวเพลิง ข้าจะ
นั่นแหละจบโอเคแล้วที่โดนไฟเผารอบมันก็ไม่ตายตอนนี้ เด้ง turn เนี่ยลด turn
เตรียมใจแล้วหรือยัง
โอ้ยพอดี
จงกลายเป็นผุยผง
โอเค ถ้าเกิดเมื่อกี้
สวรรค์ก็แค่
ทีมชนะไปแล้วเกมที่ 4ชนะแบบกระหืดกระหาย
ไม่จำเป็นต้องใช้อุบายล่อเลยสักนิด ข้าจะส่งเจ้าไปหาบนสวรรค์
เกมที่5
ข้าจะส่งเจ้าถึงจะเรียกว่าการล่า
รู้สึกว่าเฟนริวตอนนี้ผมก็เฉยๆนะ ไม่ได้กลัวสักทีเลยแต่มันเอามาเพิ่มจุดอ่อนเหมือนเอา buff damage มากกว่า
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
แสงแห่งสวรรค์จงเป็นคมดาบต้น
ไปทีนึงก็น่าจะระเบิดแตกแล้วมันดูระเบิดแตกแรงแค่ไหนปุ้ม
สงบสุข ข้าจะเมตตาเพียงเท่านั้น หายไปซะ เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงรับรองชั่วนิรันดร์ รับนะคะ
ของแรงๆ
ขอให้ความสิ้นหวังจงแปรเปลี่ยนเป็นความหวัง รับนะคะ
โอเค
ด้วยปณิธาน
ต่อเลือดเพียงพอแล้ว เสร็จถ้าเสร็จออก skill พวก5เป้าเลยตอนเนี้ย
ระเบียบจง
นี่น่าจะ4เป้าไปยังผิด skill ของเนี้ย
โลกอัน อีกครั้ง
อ๋อ4เป้าโอเค
รับนะคะ
ถึงเวลาล่าเหยื่อแล้ว
ความหวังจะงอกงาม
ไม่เป็นไรช่างมัน
เจ็บปวด
ถึงจะไม่โดนเต็มแต่ถ้าโดนตีอีกรอบนึงอะล่วงแน่นอน
ได้เวลา
5เป้าเหมือนกัน อยู่จะตาบอดป่ะ ล้างล้างล้างต้องล้างไม่ต้อง skill ให้ได้ที่มันโอเคดูดิ
ศัตรูที่ขวางทางจะกำจัดให้สิ้นซาก
ย่อ
จะหนีละ
5เป้าเหมือนกัน แต่ว่า มีการ 50% จากโรซี่ไม่กลัวหรอก
ขอความสงบสุข
counter attack เลือดไหลเหรอไม่ไหลหรอก เรามีการเลือดไหล
คนรวมตัวพวกเราคือ
Seven Knights
พี่
ลดมาโจมตีนะก็คือไม่โดนแรงๆตอนนี้
ปัญญา
ขั้นต่ำไม่โดนแรงตอนนี้
ชัยชนะ
ไปเลย
ลิขิตแห่งธรรมชาติ
แสงแห่งสวรรค์จงเป็นคมดาบต้นฟ้า
ล้มเหลว ทุกคนรวมตัวพวกเราคือ
คนเพิ่งมีพายเขาก็อยากใช้พายนะคือให้พายมาอยู่เมตาไปสักพักแล้วกันให้คนแบบเพิ่งมีให้เขาแบบได้เล่นไปก่อน
สวรรค์ เตรียมใจแล้วหรือยัง
มีล้าง2ตัวคือตอนนี้ผมมีล้าง2ตัวเลย
จงกลายเป็น
แล้วก่อนมีล้างตัวเดียวแล้วไม่มีโรซี่เนี่ย มันยากเกินไป
การที่ผู้มีปัญญา
ถ้าคูดาวก็โอเค
ได้ครอบครองชัยชนะ ลิขิตแห่งธรรมชาติเป็นไปตาม
แต่ว่ามันจะโดนอย่างนี้หรือเปล่า ยิ่งกับพายผมนะพายผมเอาลูกิววอลได้นะ พอพายลูกิวอลอยู่นี่คือเป็นตัวที่ อย่างน้อยคือมันก็ได้ใช้ประโยชน์ที่ลงกิววอลได้นะ
ข้าจะเมตตาเพียงเท่านั้น
โอเคชนะแล้วเย่ เอาไหนก็14แล้วผมขอลุยเลยแล้วกัน แถมให้แล้วกันเกมนึง
ไม่จำเป็นต้องใช้อุบายล่อเลยสักนิด
ขอชนะแล้วกัน จะแพ้ชนะผมก็ไม่สนใจแล้วคือถ้า
ข้าจะส่งเจ้า
สัก 4,400 เดี๋ยวเขาไปไต่เพิ่มก็น่าจะขึ้น 4,500 จบ 4,600 เหมือนเดิมแหละ
ข้าจะส่งเจ้า
โอ้
หมดสวยทุกสูญเสียทุกสิ่งไปก็ตาม
ทีมศึกวะเนี่ย โหมาอึดเลยว่ะ
รับนะคะ ขอความสงบสุขแห่งท้องนภา
12ผม44ต่างตรงนี้ยกโล่ ขอยกไหมขอน่าจะยก 90% ยกไหมยก
จะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
เราเพิ่งจีเจรีบตีเคาน์เตอร์แล้วให้มันใช้ skill มาให้ผมโอเค
ขอให้ความสิ้นหวัง
ช่างมันช่างมันระเบิด stack ไม่เป็นไรเรามีระเบิด stack
ขอความสงบสุขแห่งท้อง
หนึ่งที มาเลยมาเลยจะได้เคาน์เตอร์ ผมต้องเพิ่งเจรีเคาน์เตอร์เนี่ยผมใส่เคาน์เตอร์มาอย่างดีนะเคาน์เตอร์ประดับ
นภา
เจรีไปต่อโอเคนั่นแหละถึงจะไม่โดนก็
หวนคืนสู่โลกอัน
สี่เป้าเต็มๆมันตายหนึ่งตัวตรงนี้
ขอความสงบสุขแห่งท้องนภา
ดูรีคนอื่นเลยนะ
การที่ผู้มีปัญญาได้ครอบครองชัยชนะ ลิขิตแห่งธรรมชาติ
อุ้ย counter attack
ความสงบสุขแห่งท้องนภา
อีกทีหนึ่ง
หวังจะงอกงามแม้ในยามเจ็บปวด
เจเจรีเป็น ตอนนี้เป็นพระเอกเลยนะไอ้นางเอกดิพระเอกอะไรวะ
เตรียมใจแล้วหรือยัง
หาเป้าเราไม่กลัวแต่กลัวไฟเผามากกว่า
กลายเป็น
เคาน์เตอร์
รับนะคะ
โอ้ยแย่แล้วมาแล้วอีกรอบนึง
จิตอาฆาตแห่ง
สวย
จงสยบใต้คมดาบ
หน่อยจะโดนเบาลงหน่อย โดนเบาลงโอเค
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
มีล้างสองตัวจะได้ล้างไหมเนี่ยหรือเปล่า
รับนะคะ ข้าจะเมตตาเพียง
โอ้ได้ล้างนี่เยี่ยม แต่โดนแถวหลังหรือเปล่า
ไม่มีคำว่า
เจลี่แม่จะตายแล้วโอเคลาก่อน
ทุกคนรวมตัวพวกเราคือ
แค่นี้ เองเหรอ แสงแห่งแสงสว่างจงเป็นคมดาบต้นฟ้าลงมา
เพมันอึด
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงรับรองชั่วนิรันดร์
ให้มันตาบอดไปก่อนจะได้เคาน์เตอร์ไม่ได้
เทพธิดาแห่งชาติ จง
speed ผมอยากได้สัก91นะแล้วนี่คือได้ไปชิ้นหนึ่งของก็มีน้อยอ่ะแต่ถามว่าทรัพยากรมันมีจำกัดไม่มีจำกัดทุกคนแหละ โรซี่บวก6จะบวก10แล้วกัน
ในนามแห่ง
ตายช่างมัน ตอนนี้จะไม่โอเค
ของพวกเราตามบัญชาเทพธิดาแห่ง
เยี่ยม
ข้าจะนำทางพวกเขาให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย
ฮีน
ในนามแห่ง
แอดเนีย เดี๋ยว
เหล่าผู้ล่วงลับ
ปิดฉากได้สวย
ข้าจะนำทางเจ้า
สรุปว่าชนะ
สู่อเวจี
6 เกมรวดเลยนะ เกมเมื่อกี้เหมือนมันจะหลุดมั้ง โอเค
จะสาดส่องอีกครั้ง ข้าจะส่งเจ้าไปอยู่บนสวรรค์
เกมเมื่อกี้ผมเล่นไป3ไงมันหลุดไป1เกมโอเคก็ ทีผมมันจะประมาณนี้ผมไปไต่อีกสักหน่อยนึงก็จะขึ้นละ อัตราชนะจะได้เพิ่มขึ้นหน่อย จริงๆอะที่ผมแพ้ผมใช้พายนะพายแบบมันโดนหนักมากเลยพายผมเนี่ย นี่เดี๋ยวพาไปดู
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
ที่ผมบอกว่า จิตวิญญาณผมนี่ อัพผิดไงไปอัพสมดุลไว้ไง ผมจะเปลี่ยนดีกว่าตอนรีเมื่อไหร่นะผมจะเปลี่ยนเป็นตีธาตุไฟเบาลง อีกอย่างนึงคือโรซี่ผมแค่บวก6เท่านั้น
ข้าขอภาวนาให้แก่ดวงวิญญาณที่น่าสงสาร
จุดอ่อนจุดอ่อนเลยให้มันออก skill ค่อนข้างที่จะบ่อยนะ เลือดกับบล็อก อันนี้เป็นอำพรางแล้วก็ลด 4-5 เป้า 20% นะแล้วก็อย่างนึงคือ gem ถ้าใครมี gem Dark Knight เอ้ gem อดีต4อดีต Seven Knights นะ เลือดเหลือหนึ่งอะใส่แทนต้านทาน cooldown ได้นะผมเอามากันเศษกับลูดี้ เฉยๆนะพลังเพิ่มพลังเวทเดี๋ยวผมให้มัน เผื่อมันตีติด critical จุดอ่อนเนี้ยจะได้แรงขึ้นส่วนลูดี้ก็
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
ใส่เป็นจุดอ่อนนะแต่ก่อนใส่เป็นตอบโต้ไงมันไม่ work ก็เลยใส่เป็นจุดอ่อนเนี่ยให้มันมีโอกาสออก skill นิดนึง ไอพยานี่
ชัยชนะที่สมบูรณ์แบบ
ถอดแต่ก่อนใส่จุดอ่อนจุดอ่อนนะอย่างนี้คือถอด
ของ แท้จริง
จุดอ่อนชิ้นหนึ่งให้มันมีคีหน่อย จะมีโอกาสติดคีจุดอ่อนหรือเปล่านะ bug นี้ไม่รู้แก้ยังไงที่มันติดคีจุดอ่อนนะ ถ้าแก้แล้วก็ดีนะใส่อำพรางถ้าเจาะช่องได้จะเจาะช่องเป็น ใส่เป็นประดับบล็อกนะ ใส่เป็นประดับบล็อกแล้วประดับ อะไรก็ได้ผมใส่เป็นประดับบล็อกเน่าจะบอกสำหรับที่ใส่เป็นประดับบล็อกนะแล้วก็อันนี้
ความวุ่นวายและสิ้นสูญ
ดีเจลีฟ อำพรางตอบโต้
แปรเปลี่ยนเป็นความหวัง
อำพราง5 turn
ไม่จำเป็นต้องใช้อุบายล่อเลยสักนิด
แล้วก็เศษนะนี่เหมือนเดิมเลยทุกอย่างเศษเนี่ย ใส่จุดอ่อนแต่ก่อนใส่จุดอ่อนจุดอ่อนไงมันออก skill บ่อยไปผมมันไส้ก็เลยใส่เป็น speed ให้มันเลยพอของไม่มีแล้ว ส่วนโลโอเคน่าจะจบแล้วสัตว์เลี้ยงก็ U แน่นอนว่าเอามาเจอไอ้นะไอ้ เรียกว่านะเฟนริวเฟนริว เหมือนเดิมเลยเราตาฟื้นฟูมัน 40% บวกเศษไปอีกแทบจะฮิวไม่ขึ้นเลยโอเคก็น่าจะประมาณนี้โอเคครับก็ไปดีกว่า ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะที่สำคัญด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งก็ด้วยล่ะเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ดีนี่ต่อไปโอเคสิ่งที่สำคัญอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Seven Knights ด้วยล่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายพูดเร็วไปขอไปด้วยช่วงนี้รีบ